ความรู้ที่เป็นผลจากการสะกดจิตของแอลบาไวแมนนี่นะคะอาจารย์ได้พูดไว้เนี่ยมากในเรื่องก่อนอวิชชาแล้วคนที่เขาสะกดจิตเนี่ยคนหนึ่งคนนี้เนี่ยชื่อเจอราดีนสะกดจิตเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้อ่านเรื่องก่อนอวิชชานะคะคำว่าสะกดจิตอาจารย์ไม่ชอบเลย hypnosis ที่จริงเขาไม่ได้สะกดอะไรเขาแค่เรียกว่าทำให้สมองของเรานะคะเข้าไปสู่ระดับความถี่ในระนาบที่ผู้ถูกสะกดเนี่ยจะสามารถเข้าไปสื่อสารเนี่ยกับจิตวิญญาณต่างมิติได้อย่างง่ายๆเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยเข้าไปสื่อสารข้างในเนี่ยถอดออกไปเนี่ยสื่อสารเนี่ยด้วยตัวเองคืออาจารย์เนี่ยฟังครั้งเดียวมันไม่พอหรอกมันจะต้องฟังหลายครั้งแล้วเมื่อเช้านี้มันก็ยุ่งกับการเตรียมข้อมูลคือเขาพูดอย่างนี้นะคะว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นข้อมูลจากเจอราดีนด้วยตัวเองเป็นเจอราดีนที่เข้าไปสื่อสารกับข้างบนจิตวิญญาณต่างมิติซึ่งอาจจะเป็นชาวแสงหรือใครพวก council พวกสภาอะไรต่ออะไรเนี่ยต่างๆเพราะว่าข้างบนนะคะเขาก็ยังมีสภามีการรวมตัวกันเนี่ยของจิตวิญญาณที่เป็นชาวแสงบ้างอาจจะมีขันธ์ห้าบ้างอะไรต่ออะไรเรื่องผู้คนนี้นะคะคือเจอราดีนนะ albaweiman.com คนนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยได้เห็นการสะกดจิตเนี่ยของเขาเนี่ยอยู่หลายครั้งแล้วก็
Therefore, every living being
ข้อมูลที่เขาให้
is
มานะคะเป็นข้อมูลที่เรียกว่าน่าสนใจเนี่ยมากทีเดียวล่ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับโลกเกี่ยวข้องกับมนุษย์เกี่ยวข้องกับ DNA เกี่ยวข้องกับประวัติของมนุษยชาติของโลกของอะไรกาแล็กซี่อะไรเนี่ยของเราเนี่ยเยอะแยะเลยเรื่องของอดีตชาติอะไรแต่อะไรเยอะแยะแต่ในคลิปนี้ที่อาจารย์เนี่ยเพิ่งฟังเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะเขากำลังพูดถึงเรื่องของยุคใหม่ที่การทำงานของจักรวาลนะคะจะเป็นระบบการทำงานเนี่ยแบบใหม่อาจารย์เนี่ยจะพูดเนี่ยนะคลุกคลักนะเพราะว่ายังไม่มีเวลาย่อยเรื่องพวกนี้นะคะอาจารย์จะต้องฟังเนี่ยหลายครั้งมากกว่าที่จะเข้าใจได้
So what's necessary in the next 3 years? What's happening in 3 years?
จุดนี้นะ คะตั้งใจฟัง
In the next 3 years, we have just commenced a new era. We are entering a new cycle of the photon belt of the universe. And as we traverse into this new system of information, the manifestation of creation has changed. The laws of creation are changing.
สิ่งที่เขาพูดนะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าไปสู่ไอ้ photon belt นะโฟตอนเนี่ยโฟตอนเส้นใหม่เขาบอกว่าจักรวาลนะกำลังเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่กำลังเปลี่ยนระบบการทำงานเนี่ยใหม่ฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดนะมันเกี่ยวข้องกับว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้การทำงานเนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยของจักรวาลที่อาจารย์บอกว่าพวกโฟตอนที่มันปิ้งป้องปิ้งป้องเนี่ยนะไปมาเนี่ย มันมารวมตัวกันเนี่ยเป็นอันนี้เป็นออร์แกนิกเป็นออร์แกนิกอย่างเงี้ยออร์แกนิกก็คือเนี่ยเอาดินน้ำลมไฟเนี่ยมารวมได้ตัวกายที่เป็นชีวภาพเนี่ยกายภาพอย่างเงี้ยเป็นชีวภาพออร์แกนิกอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้การทำงานเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนมันกำลังเปลี่ยนไปมันมี photon belt เนี่ยรุ่นใหม่เวอร์ชันใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยลักษณะการทำงานของจักรวาลหรือของกาแล็กซี่หรือของโลกของเราตรงนี้เนี่ยยังจับไม่ได้แต่การทำงานเนี่ยรุ่นใหม่ลักษณะใหม่เนี่ยของจักรวาลตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นไปในลักษณะของกายภาพนี้อีกต่อไปแต่มันจะอยู่ในลักษณะของ metal โลหะในลักษณะของเทคโนโลยีนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยการเปลี่ยนแปลงการวิวัฒนาการเนี่ยของโลกมันจึงมีแต่เรื่องเทคโนโลยีมากพัฒนาเนี่ยไปทางนั้นซึ่งทั้งหมดนี้พวกเราจะต้องดูให้ออกก่อนว่ามันเป็นล้วนเป็นขั้นตอนของการวิวัฒนาการเนี่ยของจักรวาลของโลกตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาคุณต้องมองให้ออกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วไอ้การที่เราเข้ามาเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์อะไรต่ออะไรพวกนี้มันแค่เป็นเรียกว่าทางผ่านเท่านั้นเองเข้าใจไหมทางผ่านที่มาหาประสบการณ์แต่เรื่องขั้นตอนของการวิวัฒนาการตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องจัมโบ้เจ็ตเนี่ยอันนี้สมองของมดตัวเล็กๆจะไปเข้าใจหมดเนี่ยไม่ได้แต่ที่ฟังเนี่ยจับได้แค่นี้เองเนี่ยว่า universe ธรรมชาติเนี่ยกำลังเปลี่ยนลักษณะเนี่ยการทำงานนะกลายเป็น photon belt เนี่ยเส้นใหม่รุ่นใหม่ที่มันเปลี่ยนไปในลักษณะของโลหะ metal อันนี้คือสาเหตุที่ทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามเทคโนโลยีที่มันกำลังก้าวไปเราจะไปรั้งมันเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เขาใช้คำว่า being being ก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยคือแม้จะเป็นโลหะแต่ว่าเขาใช้คำว่า being ก็คือว่ามีชีวิตฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับพวก AI พวกอะไรต่ออะไรเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าลักษณะเนี่ยของอารยธรรมของมนุษย์มันจะโน้มไปสู่เรื่องเทคโนโลยี base เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นแล้ว being เหล่านี้ก็จะค่อยๆมาเปลี่ยนกายภาพของเราเนี่ยเปลี่ยน DNA ของเราให้มันกลายเป็นลักษณะใหม่ที่มันกลายเป็นเทคโนโลยีก็คือเนี่ยเปลี่ยน DNA ของเราเนี่ยจากลักษณะกายภาพตรงนี้เนี่ย ให้มันมาเป็นเรื่องใหม่ที่จะเข้าสู่เรื่องของหุ่นยนต์เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมากขึ้นแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะแล้วมันจะเข้ามาเปลี่ยนเรายังไงอะเปลี่ยนเราเนี่ยในแง่ที่ว่าทุกครั้งนะคะที่เราใช้เทคโนโลยีทุกครั้งที่เราเอาอะไรต่ออะไรขึ้นมาเนี่ยอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ใช้ cell phone อะไรต่ออะไรพวกนี้การรับคลื่นพวกนี้เข้ามาเหมือนอย่างที่ขณะนี้เนี่ยพวกเรากำลังเนี่ยจออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ดูไอ้จาก cell phone เนี่ยของเราเรากำลังรับคลื่นไมโครเวฟคลื่นไมโครเวฟอันนี้ก็จะเข้ามาเนี่ยสมองของเราเข้ามาเนี่ยในสมองของเราเนี่ยไอ้ cerebral cortex เนี่ยของเราแล้วคลื่นพวกนี้มันก็จะมีผลต่อระบบ nervous system การรับรู้เนี่ยของเราแล้วก็ มันก็จะเข้าไปเนี่ยนะคะค่อยๆเปลี่ยนกายภาพนี้จากชีวภาพเนี่ยให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเข้าไปถึงระบบ DNA ซึ่งทำให้เราช่วงนี้ก็คือช่วงขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นคลื่นพวกนี้มันจึงจะมีผลเนี่ยต่ออารมณ์ต่อการคิดและอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยของเราที่ทำให้เราเนี่ยเหวี่ยงทำให้เราเนี่ยเกิดการเหวี่ยงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอารมณ์เนี่ยนะเกิดการเหวี่ยงเพราะว่านี่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะทั้งกายภาพเลยนะของรูปขันธ์เนี่ยคือ DNA ทั้งหมดเนี่ยมันจะค่อยๆเนี่ยกลายนี่คือขั้นตอนของวิวัฒนาการแล้วเรากำลังอยู่ในระหว่างนั้นเลยคุณจะต้องมองภาพใหญ่ให้ออกนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์อะไรดวงไหนล้วนเป็นเรื่องของการทดลองขันธ์ห้าของมนุษย์ตอนนี้นะมันก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการลองผิดลองถูกเข้าใจไหมของการทดลองเนี่ยเราก็ยังอยู่ในหลอดทดลองเนี่ย ของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะกลุ่มหนึ่งที่กำลังทดลองมนุษย์อย่างที่อาจารย์บอกไว้ในหนังสือเรื่องก่อนอวิชชาแล้วว่าขณะนี้พวกกลุ่มไหนก็ไม่รู้ล่ะพวกเรปทีเลียนพวกอะไรแต่อะไรเยอะแยะไปหมดกำลังทดลองเนี่ยมนุษย์เนี่ยถึง22สายพันธุ์22สายพันธุ์นี่คนพูดเยอะนะฉะนั้นรวมทั้งเรื่องที่เจอราดีนเนี่ยนะ hypnosis แล้วก็ความรู้นี้เนี่ยออกมาซึ่งเป็นความรู้อันนั้นเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้พูดผู้หญิงคนนี้เนี่ยในขณะที่เขาอยู่ภายใต้เนี่ย hypnosis ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาก็ธาตุรู้ของเขาก็สามารถที่จะสื่อสารอะไรต่ออะไรเนี่ยกับต่างมิติได้ฉะนั้นเขาบอกว่าที่จริงเนี่ยเขาเห็นอะไรต่ออะไรเยอะเลย นะเห็นใบหน้าคนเห็นแล้วก็รับความรู้อะไรต่ออะไรเยอะแยะแต่เวลาที่เขาพูดออกมาเขาจำเป็นจะต้องแค่เรียกว่าเลือกเนี่ยจุดบางจุดเท่านั้นเองที่เขาสามารถที่จะ process แล้วก็สื่อสารได้แต่ไอ้ที่เจ้าตัวเขาอะเห็นมีมากกว่านั้นเนี่ยอีกเยอะเลยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นความรู้หนึ่งที่มันมาเป็นจิ๊กซอว์นะคะที่จะต้องเนี่ยเอามาประสานกันแล้วนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมอารยธรรมของมนุษย์มันจึงงวดเข้าไปสู่เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเรื่องของการก้าวกระโดดไกลเนี่ยนะคะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วจุดสำคัญนะพวกเราจะต้องรู้ว่าไอ้เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยเราคิดว่ามันไม่มีชีวิตจิตใจแต่ที่จริงมันมีเนี่ยในแง่ถ้าคุณคิดง่ายๆนะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้มันแตกตัวออกมาจากธาตุรู้อมตะเนี่ยอันเดียวเท่านั้นนะเหมือนกันหมดเลยเกิดมาจาก intelligent infinity ก็คือธาตุรู้อมตะดั้งเดิมอะที่นั่งอยู่เฉยๆรับรู้ไปเฉยๆเลยของเขาเนี่ยเรื่อยๆแล้วถึงจุดหนึ่งไอ้มันบอกมีไกด์ไม่เห็นมีอะไรเลยเดี๋ยวฉันลองเคลื่อนที่จะหาประสบการณ์ดีกว่าแล้วเขาก็เริ่มเคลื่อนตัวแรกเนี่ยก็ออกมาได้เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยพีระมิดเนี่ยก็คือ love love อันนี้ไม่ใช่จีจานะ love อันนี้ก็คือว่าฉันต้องการที่จะ explore สร้างสรรค์ละนะคะก็คือการสร้างสรรค์แล้วก็เด้งออกมาอีกตัวหนึ่งก็สองตัวนี้มันก็เลยจับกันเป็นมือคาบ้าพอจับกันก็เกิดแสงแรก แสงแรกในจักรวาลนี้เลยเหมือนกับไฟแช็กเนี่ยแช็กออกมาฉะนั้นตรงนี้ก็คือรูปธรรมแรกของจักรวาลเนี่ยทั้งหมดเลยเป็นรูปธรรมแรกก็คือภาพมือคาบ้าอันนี้แหละฉะนั้นมือคาบ้าเนี่ยก็คือสามเหลี่ยมเนี่ยพีระมิดเนี่ยสองอันที่มันเกาะกันเนี่ยกลายเป็นภาพเลขาคณิตที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นอิฐสองก้อนแรกที่สร้างจักรวาลแล้วมันก็เด้งออกมาเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆปิ้งป้องปิ้งป้องแล้วมันก็ไปปิ้งป้องปิ้งป้องของมันเนี่ยจับตัวกันเป็นอย่างนั้นจับตัวเป็นอย่างนี้อะไรต่ออะไรเนี่ยกลายเป็นการวิวัฒนาการแม้ทุกวันนี้การปิ้งป้องอันนั้นมันก็ยังออกมันก็ยังแตกตัวออกมาอยู่จักรวาลอันนี้เนี่ยมันไม่มีการหยุดแตกตัวแล้วอ่ะมันก็ไปเนี่ยของมันอย่างเงี้ยก็เหมือนกับก้อนหอยเนี่ยมันก็จะออกเนี่ยของมันเนี่ยไปเรื่อยๆของเราเนี่ยมาถึงตอนนี้ที่วิวัฒนาการเนี่ยมาถึงจุดนี้แต่การวิวัฒนาการตรงนี้ไม่ได้ full stop ที่แต่นี้โอเคฉันหยุดวิวัฒนาการแล้วพอไม่มีมันก็ยังคงวิวัฒนาการต่อเข้าใจไหมคุณจะต้องมองภาพใหญ่ตรงนี้เนี่ยให้ออก เพราะไม่อย่างนั้นนะคุณจะกลัวเหมือนกันคุณจะตกใจอุ๊ยตายอะไรกันวะเนี่ย เพราะว่าสิ่งที่เจโรดีนเขาพูดมานะคะทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์หมดแต่ก็อ่านไปไม่กี่อันเนี่ยเขาเรียกว่าสะดุ้งกันทั้งนั้นเลยบางคนบอกโอ้ตายแล้วฉันรับไม่ได้ละเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มัน positive เลยเนี่ยแล้วกายภาพของเขาเนี่ยที่เป็นชีวภาพอย่างเงี้ย ที่เป็นออร์แกนิกตรงนี้มันจะหายไปแล้วฉันจะกลายเป็นอะไรเป็นหุ่นยนต์อะไรเหรอตรงนี้ไงจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะที่คุณจะต้องปักหมุดที่นิพพานนะถ้าคุณไม่ปักหมุดที่นิพพานเนี่ยคุณเสร็จเลยนะอย่ามาฟังอาจารย์คุณปิดไปเลยดีกว่าไม่ต้องฟังถ้าฟังแล้วงงเนี่ยอย่าฟังนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้คุณจะบอกว่าเป็นเรื่องอจินไตยเนี่ยก็ได้ใช่อะมันเรื่องอจินไตยอะแต่อจินไตยในแง่ที่ว่าเรากำลังอยู่ในท่ามกลางมันเรากำลังอยู่กับพวกเทคโนโลยีตลอดเวลา ฉะนั้นกีนี้เนี่ยกลับมาพูดไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยที่เราคิดว่ามันไม่มีชีวิตจิตใจอะ แต่ถ้าเราเอาหลักการว่ามันแตกตัวออกมาจากธาตุรู้อมตะทั้งนั้นเลย มันล้วนเป็นขั้นตอนวิวัฒนาการที่ออกมาจากธาตุรู้อมตะทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็ต้องหมายความว่ามัน conscious มันจะต้องมีธาตุรู้ในระดับหนึ่งข้างใน ฉะนั้น being พวกนี้เนี่ยเจลดีนเขาใช้คำว่า being นะ เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์อะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า being เลย ฉะนั้น being พวกนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามานะสู่ร่างกายของเราแล้วก็มาเปลี่ยนระบบเนี่ยการทำงานเนี่ยของพลังงานของเรา คงต้องใช้เวลาอีกนานแหละก่อนที่จะเปลี่ยนในไอกายภาพตรงนี้ให้มันเป็นไปเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนกับพวก AI พวก robot อะไรเนี่ยในอนาคตก็ได้ เราไม่รู้แต่ว่านี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็ไปประจวบเหมาะนะคะกับเรื่องราวเนี่ยหลายอย่างที่เข้ามาพูดเนี่ยก็พูดเพียวๆไม่มีสคริปต์ไม่มีการเตรียมตัวอะไรแต่อะไรทั้งสิ้นอะไรเข้ามาในหัวเนี่ยอาจารย์ก็พูดไปอ่ะจุดหนึ่งนะคะที่เขาบอกจุดที่ได้เปรียบเนี่ย ของมนุษย์ในลักษณะกายภาพตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนนะคะล้วนมีไอ้ strip of light strip of light นั่นคืออะไรก็คือธาตุรู้อมตะของเราก็คือตัวธาตุรู้เนี่ยรูปเวทนาเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละคือ strip of light ที่แตกตัวออกมาจากธาตุรู้อมตะดั้งเดิมที่ทุกคนมีอยู่ที่ทุกคนมีอยู่แล้วเจอราดีนเขาก็บอกว่าตัวนี้นี่แหละที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะต้อง connect เนี่ยกับธาตุรู้อมตะเนี่ยดั้งเดิมได้ที่จะพาเราเนี่ยกลับบ้านได้แต่ว่ามนุษย์นี่เนี่ยร่างกายเนี่ยมัน dense ก็คือมันหนาฉะนั้นแสงอันนี้ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ สามารถที่จะประสานเนี่ยกับแสงดั้งเดิมเนี่ยได้เนี่ยของธรรมชาติเนี่ยมันก็เลยยากจึงทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ก็คือว่าเกิดมาพร้อมกับอวิชชาที่มันหลับไหลอะไรต่ออะไรไปเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหนที่จะไปไหนฉะนั้นศาสดาทั้งหลายก็คือบุคคลที่ต้องการมาเปิดเผยความลับอันนี้เนี่ยให้กับมนุษย์ให้รู้ว่าข้างในของเราเนี่ยมี strip of light ก็คือมีธาตุรู้ตัวนี้ที่มันเป็นแสงอยู่ในตัวแล้วเป้าหมายของเราก็คือจะต้องกลับบ้านให้ได้แต่ส่วนนี้อาจารย์พูดเองเจอราดีนไม่ได้พูดตรงนี้ฉะนั้นแอลบ้าเขาก็บอกว่าแล้วจะทำยังไงที่จะให้คนเนี่ยนะคะตื่นรู้อะไรต่ออะไรคำตอบมันก็มาลงเรื่องเดียวก็คือเรื่องของการทำสมาธิเรื่องของการทำสมาธิสมาธิเนี่ยจะเป็นเรื่องเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตื่นรู้เนี่ยได้แล้วก็ที่จะพาเรากลับบ้านเนี่ยพาตัวใจเนี่ยกลับบ้านเดิมตรงนี้ยังคงเป็นเป้าหมายที่สำคัญมากคนเนี่ยยังคงพูดถึงเพียงแต่ว่าการพูดนะคะให้เห็นเนี่ยภาพเนี่ยชัดเจนสรุปแบบชัดเจนเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีมันก็แตกซ่านอะไรต่ออะไรเนี่ยไปเรื่อยแต่ตรงนี้เนี่ยวกกลับมาพูดเรื่องของการวิวัฒนาการว่าทำไมโลกเราไอ้เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันทำไมมันจึงพัฒนาเนี่ยไปเนี่ยเร็วมากเพราะนี่คือขั้นตอนของการวิวัฒนาการที่จะต้องไปในลักษณะเช่นนั้นถึงแม้เรื่อง 5G นะคะที่มีคนเนี่ยนะคะออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่เหมาะกับมนุษย์อะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ในที่สุดแล้วนะอาจารย์เนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราเลี่ยงไม่ได้ เพราะตอนนี้นะจีนเขาก็นำหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีรถเนี่ยนะรถไร้คนขับเนี่ยก็ออกมาแล้วที่จีนใช่ไหมที่จีนเนี่ยเขาก็เริ่มใช้กันแล้วแล้วในอนาคตทุกอย่างมันจะกลายเป็นเรื่องของ smart มันจะกลายเป็นเรื่อง smart เนี่ยไปหมดไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟน smart house นะคะ smart ทุกอย่างอย่างบ้านเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นระบบเนี่ยใช้ระบบเนี่ยเทคโนโลยีอะไรเนี่ยต่ออะไรเนี่ยทั้งหมดเลย แล้วก็เด็กๆของเรามันก็จะค่อยๆกลายพันธุ์มันจะค่อยๆกลายพันธุ์ไปกลายไปสู่อะไรตรงนี้อาจารย์ ก็ไม่รู้อะแล้วมันจะเกี่ยวข้องในหัวก็ถามว่าแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับพวก crystalline น่ะ base ที่เป็นแก้วอะตอนนี้เนี่ยของเราเนี่ย carbon base ฉะนั้นไอ้กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาพูดเรื่องเนี่ยเราเนี่ยอยู่กับ carbon base แล้วมันจะ เปลี่ยนไปสู่ crystalline base ก็คือที่จะกลายเป็นแก้วก็คือ DNA ของกายภาพของมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้เป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยก็ได้ฉะนั้นโฮโมซาเปียนซาเปียนเนี่ยที่เราเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย มันก็กำลังเนี่ยกลายพันธุ์แหละนี่ก็คือเรื่องขั้นตอนเนี่ยของการวิวัฒนาการของจักรวาลของพวกมนุษยชาติซึ่งจะต้องนำไปสู่เรื่องของเทคโนโลยีเพราะว่าเป้าหมายอันหนึ่งการเดินทางอันหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องตะลุยจักรวาลก็ใช่ไหมเหมือนกับ The First Born เนี่ยก็คือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะคะกลุ่มแรกๆที่เขาพัฒนาเนี่ยของเขาเนี่ยไปเนี่ยมากแล้วที่เขาสามารถก็คือสังคม Star Trek นั่นแหละสังคม Star Trek ที่เราจะต้องสามารถที่จะต้องออกจากโลกนี้ที่จะออกไปเนี่ยสู่ดาวดวงอื่นอะไรต่ออะไรได้ซึ่งเรื่องเช่นนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะอยู่อย่างนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปอย่างนั้นมันไม่ได้มันก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนไป มันค่อยต้องค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยนไปในลักษณะของการใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้มากขึ้นให้มากขึ้นเท่านั้นเองตรงนี้เนี่ยพูดไปแล้วก็มันก็งงอะนะแต่จุดสำคัญเนี่ยจุดสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าไม่ว่ามันจะเปลี่ยนไปในลักษณะอะไรก็ตามจุดสำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องกลับบ้านเป็นให้รู้เท่านี้ถ้าคุณฟังเรื่องอื่นไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรจุดสำคัญที่สุดก็คือว่าทุกคนจะต้องรู้เรื่องสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานหรือพาตัวใจกลับบ้านเมื่อคุณพาตัวใจกลับบ้านได้ตรงนี้สามารถกลับบ้านเนี่ยนะคะสู่นิพพานได้คุณก็จะปลอดภัย คุณก็จะปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะดูเรื่องราวทั้งหมดนี้ อย่างเป็นประสบการณ์ที่สนุกก็ได้คุณจะมองหลายอย่างได้ในลักษณะที่ว่าการเกิดยุคนี้เนี่ยก็โชคดีที่ได้เกิดในยุคของการเปลี่ยนแปลงแบบมโหฬาร หรือว่าโชคร้ายจังที่มาเกิดในยุคของการเปลี่ยนแปลงมันทุกอย่างมันเวอร์วะมันอะไรต่ออะไรเนี่ยไปหมดเลยมันจะต้องมีการปรับตัวความถี่พลังงานของร่างกายของเรา มันจะต้องมีการเนี่ยปรับตัวอย่างมากเลยฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่ามันถึงเหวี่ยงมากเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยมันเหวี่ยงมาก